ไปกินกับเด็กๆ
อืม
เพราะว่าอย่างพระท่านนั่น
ไม่เยอะทำบุญกับแม่ชี
เราไม่ชีแล้ว
พอแม่ชีตู่บอกกลับกรุงเทพแล้วโทรหาพี่นะ
แต่แม่บอกทีหลังบอกก่อน
บอกแต่เช้าแล้วเนาะ เพราะตา
เดินนะ
หกเก็บแม่แอบก่อน
หกแม่
จริงว่าแม่ หาไม่เจอหนูไปเอาถุงยาง กินข้าว India คือเอามือซาวซาวไง
อันเนี้ย โอ้โหอนุโมทนาบุญนะถวาย
จะไปคืนนี้
ครับผมครับ
ดีอะสิไปดูแบบไหนๆเรามาเราไปดูหลายๆอย่างเนาะ เอาแม่ฝากล่องแล้วแม่ เอาไป
โอเค
กินง่ายเพราะว่า มีไข่เป็นหลักยังไงก็ขอให้มีข้าวสวยมีไข่ก็โอเค ก็เพราะว่าใจรัก มีศรัทธาอยากมาอยู่ตรงนี้แม่เคยไป รับจ้างที่ญี่ปุ่น16 ปีเงินก็อย่างนั้นเนี่ยเอาไปก็คิดว่ามันไม่มีความสุขเหมือนเรามาทำอย่างเงี้ยนี่ไม่ได้เงินเดือนไม่ได้สักบาทก็ยังมีความสุขเลยคือใจรักอ่ะถ้าใจไม่รักอยู่ไม่ได้ แล้วก็มีหลวงพ่อหลวงตาเทศให้ฟังให้พรเราเนี่ยนะอยู่ตรงเนี้ยนะเราอยู่บ้านเราก็ไหว้สาธุอยู่ที่บ้านเราเราอยู่วัดที่บ้านเราอันนี้เรามากราบถึงตักท่านอ่ะจะเอาขนาดไหนบุญนะโกยเอานะโกยเอานะไม่ชีโกยเอาแล้วโกยเอาที่เขารวยที่ว่าเขาซื้อเครื่องบินส่วนตัว
นี่อะไรนี่ล่ำซ้ำเขามาเครื่องบิน
มาแล้วมารับหลวงพ่อกลับในคืนนั้นเลยพาขึ้นบนเลยพวกแม่ก็ ติดข่ายไปเหมาะขนาดเลย
คอย คอยได้ขึ้นไปชม
พอได้ขึ้นไปโอ้โห ปลื้มอะไรจะป่านนั้นบางคนจะนับแล้วไม่นับแม่นับบันได32 ขั้นเอาพันนั้นละเอาความละเอียดเนาะ1 2 3ขึ้นลงมาก็โอ้โหไปถึงแล้วปูพรม องค์ท่านจะยืนนะแม่เนาะเหลืองเป็นทองเลยสวยมากหลวงพ่อก็ว่าองค์นี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เท่ากับ
สวยมาก
เล่าประวัติ
Hello, are you Binod? I'm from Wat Pa Buddha Gaya. And last night we talk about the rent car. แล้วมันอวดว่ามันจะมาถึง9 โมง
ซองแวใช่ไหมครับไปพาราณสีไปอะไรอย่างนี้ลักที่ไหนส่งที่ไหนตรงอย่างนี้ครับผม
อ๋อเนี่ยกลุ่มเนี้ยเขาใช้เหมาไปครบที่
สะดวก
ก็ไม่ต้องเป็นทัวร์ใหญ่
ตั้งแต่
Where are you?
Yes, my car is going to you within 10 minutes.
10 minutes?
Yes, yes.
Oh, waiting for you for a long time.
Oh, sorry.
Please hurry, please hurry. Huh?
Before 10 I will send you.
ร้านโอมฮะเดี๋ยวคงเจอสวนกัน
จันนั่น
อากาศชิคาโกจะมา
พูดให้ฟังว่า ก่อนจะล้ม จะบอกว่าแสงสว่างแล้วก็
เออแพ้ติดพิษอะไร
ใช่ นี่โอ้โห เตรียมไม่เพียบ
ยาลมด้วยนะยาลมมียาลมมันจะเป็นลมยาหอม ยาหอมบำรุงตับบำรุงหัวใจ วิสัมพยาใหญ่วิสัมพยาใหญ่
ความคือทางเนี้ยมันจะไปเข้ากับยา ไปออกถนนใหญ่ เขาจะมาได้
ซื้อโทรศัพท์ บ้านเรา
ได้ ลูกบาศก์ ดัน อนุบาล
หินแบบนี้นั่น
ไม่มีต้นไม้ต้นอะไรเนี่ย
มัน
พิตาบุญ
จากนั้น เขามันสวยดีแปลกตาเขาหิน หน้าผาเป็นกำแพงเลยนะ ยาวเลย ตัววัดอยู่ตรง ที่เขาสร้างก่อสร้าง
มันจะอะไรครับ มันจะทำน้ำตาลได้ไหมล่ะ
อ่า
นะ เอ๊ะไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ที่เขาขายกันอ่ะใช่ลูกอย่างเงี้ยถ้ามันโตอ่ะ
ครับใช่
ใช่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออ
पूरा फूल है।
उसका फूल है देगा वही।
कौन सा?
มันไม่สูงนะ
ท่านอริยวังโสท่านมาสร้าง คันหินที่ระลึกไว้เฉยเลย วัดไผ่
ไม่ค่ะ
แล้วก็เอาพระปางเนี้ยมาไว้
नारियल है ना चैत मासे
चटैया वाला चढ़ते पूजा होता है।
नारियल फोड़ला ना सब पकड़ला। ला नारियलवा
चढ़ा देलियो बाबा।
खत्म दे
रोहित को बुलाना था, गोल लगी निकल तेरी माई के आशीर्वाद बाबा जरी।
เดี๋ยวมีน้องฮะมีน้องที่เมืองไทยรู้เรื่องพวกนี้
พวกพราหมณ์ดีใช่ไหม
โอ้โห
แต่เรื่องพวกนี้ฮะ เขาน่าจะรู้พระอาจารย์นิมนต์ครับเพราะมันเองแล้ว อ๋อ
โอเค เท่เท่
देखे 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 देखे।
เท่เท่
1 2 3 ready.
ลักษณะใบมันเป็นสามแฉกเหมือนอาวุธของพระวิษณุ ก็ตัวพญามารพวกที่ไม่สวดมนต์
โอ้
สนนะ
คน India จะไปใส่ชุดอย่างนี้ ก็อย่างเงี้ยพระเขาเลยทำหน้าที่พิธีกรรมให้โยม ตัวเล็กนะแต่ว่าอวดดีนะ โชว์พราวพี่จะตัวแคระ
เดี๋ยวจะได้
รออยู่นู่นอีกตัวนึง
ต้องไม่ไว้หลัง ก็มาสวดกัน นี่แหละ นี่ก็มาสวดกัน มันไม่เปลือง อบเกลือไม่เปลือง
Hello, madam. One more 20 rupees.
ระวังนะอาจารย์
ไม่ให้รู้ไป
ก็คือไม่งั้นเนี่ยนะลายทางเนี่ยแล้วมันก็แดดร้อนแล้วด้วย คือช่วงแดดร้อนทัวร์ก็ไม่นิยมมา ก็มาเช้าแล้วก็มาบ่าย
เอาละ เอาละ
Raja.
นี่แหละ
อ๋อพยูน
พยุง
พยุงใช่ไหม
ทีนี้เราขึ้นแล้วเราต้องเอาขึ้นหมด
ให้ล่มตัวนี้
ถ้าเกิดขึ้นได้ขึ้นมาเนี่ยไปยืน อันนี้ดินเหนียว แล้วเข้ามาก็เอา
จ้ะ
อันนี้มันคือเตาหมดเลย